รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตามก้องไปเจอนี่วันนี้จะพามาตามรอยตำนานโสเภณีสร้างวัดกันที่วัดนี้ค่ะ วัดกนิกาผลตรงข้ามสอนอพระพลาชัย พร้อมเคล็ดลับที่ไม่ลับในการไหว้ขอพร เรื่องความรักการงานการเงินโชคลาภแบบปังๆกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัด และย่าแฝงผู้สร้างวัดตามก้องมาเลยนะคะ Let's go ค่ะ
และตอนนี้นะคะก้องก็มาอยู่ที่วัดกนิกาผลแล้วนะคะ วิธีการเดินทางมาที่วัดกนิกาผลนี่ก็ง่ายมากๆเลยนะคะนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ เอ็ม อาร์ ที นะคะมาลงที่สถานีวัดมังกรทางออกที่สามนะคะง่ายๆแล้วก็เดินมาประมาณสามนาทีก็จะเจอวัดเลยนะคะและตอนนี้นะคะก้องก็พร้อมแล้วค่ะที่จะตามรอยนะคะตำนานเรื่องราวของโสเภณีสร้างวัดบอกเลยนะคะว่าที่นี่ร่ำลือมากๆเลยว่าถ้าเกิดใครเนี่ยอยากจะสมหวังเรื่องความรักอยากมีคู่ครองที่ดีโอ้ตายก้องอยากมากเลยค่ะหรือเรื่องการงานให้มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูให้มาขอพรที่นี่กันเลยนะคะไปค่ะ กราบนมัสการค่ะ
น่าเจริญพร
ตอนนี้นะคะก้องอยู่กับพระครูประหลัดประยูรนะคะสมะจิตโตนะคะท่านอยู่ที่วัดกนิกาผลนะคะพระครูประหลัดขาอยากเรียนถามนิดนึงว่าตำนานโสเภณีสร้างวัดน่ะที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
เจริญพรนะคุณโยมนะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปคุยกันในอุโบสถนะอ่าสักครู่นะเจริญพรไปปานิว
ได้ค่ะไปเลยค่ะค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะยังอยู่กับพระครูประหลัดอยู่นะคะพระครูขาถามนิดนึงครับพระครูประหลัดตำนานโสเภณีสร้างวัดเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
เจริญพรนะคุณโยมนะของเราเนี่ยวัดคณิกาผลใช่ไหม
อ่า ค่ะ
ตำนานที่ว่าโสเภณีสร้างวัดมันก็เป็นอะไรที่ต้องกล่าวขานอีกนานเหมือนกัน
อืมเพราะไม่มีในประเทศไทยมี
ใช่
วัดเดียวนะคะ
น่าน่าจะวัดเดียวนะ
ย่าแฟงหรือยายแฟงนี่เป็นใครครับเป็นเป็นแม่เล้าทำไมถึงต้องมาสร้างวัดคะพระครูประหลัด
คุณย่าแฟงน่าจะมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอยู่แล้วโสเภณีเนี่ยอาชีพที่
อืม พุทธศาสนาอืม ก็ทำบุญได้ดูก็ทำบุญทำทานสร้างวัดนะ
ทำบุญได้เออสร้างวัดก็ได้เออ
ที่วัดที่นี่นะมีพระประธานนั่นคือพระอะไรฮะ
หลวงพ่อทองคำ
แล้วก็ยังมีนะคะที่คนมาขอพรเรื่องความรักด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
อยู่ตรงไหนคะพระครู
ถ้าความรักนี่น่าต้องต้องไปที่ศาลยาแฟงนะ
อ๋อศาลย่าแฟง
ใช่
อ๋อแต่ถ้าเกิดเรื่องเกี่ยวกับหลวงพ่อทองคำนี่ขอเรื่องอะไรคะ
ความเป็นสิริมงคลื
อ มและเนี่ยนี่คือโบสถ์ใช่ไหมคะ
นะอันนี้อุโบสถ
พระอุโบสถพระอุโบสถเนี่ยเปิดได้กี่โมงกี่โมงครับพระครูประหลัด
ก็เปิดเช้าหน่อยนะช่วงนี้ก็คือตั้งแต่หกโมงเช้าปิดก็ประมาณสี่ทุ่ม
อ๋อ อ๋อ อันนี้นอกจากมีหลวงพ่อทองคำละเห็นบอกมีหลวงพ่อดำด้วย
ใช่ใช่หลวงพ่อดำ
หลวงพ่อดำอยู่ที่ไหนฮะ
อยู่ในวิหาร
อ๋อหลวงพ่อทองคำเนี่ยอยู่ในพระอุโบสถหลวงพ่อทองดำนะฮะ
วิหาร อ่าใช่
ในพระวิหารนะผู้คนก็ต่างจะมาขอพรคือต้องมาพระอุโบสถหลวงพ่อทองคำก่อนขอเรื่องสุขภาพความเป็นสิริมงคล
ใช่ใช่ ใช่
แล้วก็ไปขอหลวงพ่อทองดำ
ใช่
ต่อนะคะวิธีการขอหลวงพ่อทองคำนี่ทำไงบ้างครับ
ส่วนมากเราก็ให้ ญาติโยมมาไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลไม่เน้นให้ขอเราไม่เน้นให้ไหว้
อ่า เน้นเพื่อความเป็นสิริมงคล
ใช่ใช่
ขั้นตอนการไหว้ต้องเป็นไงบ้างคะต้องมีไหมคะหรือว่าปกติเลย
ก็ปกติเข้ามากราบท่านปกติอยู่แล้วบางคนบางคนก็มากราบมาไหว้แล้วก็มานั่งสมาธิได้คือได้หมด
แต่ถ้าเกิด แต่ถ้าเกิดอยากจะมาขอความรักต้องมาย่าแฟง
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะอ่ะงั้นเดี๋ยวก้องขออนุญาตไหว้หลวงพ่อทองคำก่อน
อ่าใช่ใช่
เดี๋ยวจะฝากเดี๋ยวจะรบกวนท่านให้ท่านพากล้องอ่ะท่านผู้ประหลัดไปไหว้หลวงพ่อทองดำด้วยนะคะ
ใช่ใช่เดี๋ยวไปเจอกันที่หลวงพ่อทองดำอีกครั้งหนึ่งเจริญพรนะ
ค่ะ มาถึงพระวิหาร
ใช่เจริญ
ด้านหน้าวิหารคือ
หลวงพ่อปางป่าเลไล
อ๋อก็มากราบที่นี่ก่อนเลยนะคะแล้วก็เข้าไปสู่ด้านในหลวงพ่อทองดำนะเชิญค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ นะเจริญพรนะตอนนี้เข้ามาที่หลวงพ่อทองดำมาไหว้หลวงพ่อทองดำกันก่อน
เรามาถึงในพระวิหารนะคะ
อ่าเจริญ
ด้านบนนั่นคือหลวงพ่อทองดำ
องค์ใหญ่เป็นพระองค์ใหญ่
องค์ใหญ่แต่ทำไมไม่สีไม่ดำอะคะ
นะ <laughs> สมัยสมัยก่อนหลวงพ่อจะมีสีดำเวลาหล่อพระเสร็จแล้วเขาจะลงรักไว้รอคนที่มาจะบูรณะมีจิตใจเลื่อมใสมาบูรืณะหลวงพ่อต่อมาก็มีญาติโยมได้มีจิตใจเลื่อมใสมาปิดทองที่องค์หลวงพ่อเลยหลวงพ่อเลยชื่อองค์หลวงพ่อทองดำเป็นพระองค์ใหญ่
ทำไมถึงชื่อหลวงพ่อทองดำ อ ม อืม โอ้ซึ่งทางวัดเป็นผู้สร้างขึ้นเอง
ใช่
ถูกไหมฮะสร้างขึ้นพร้อมกับวัดงั้นแต่ก้องขออนุญาตกราบหลวงพ่อทองดำก่อนนะคะเมื่อกราบขอพรหลวงพ่อทองดำเรียบร้อยแล้วด้านหลังท่านนั่นคือ
รูปถ่ายยะแฟง
โอ้ย่าแฟงท่านบวชเป็นชีเหรอคะ
ไม่ไม่ไม่ใช่นะสมัยก่อนเนี่ยทางวัดยังไม่ได้ทำที่ครอบรูปย่าแฟงได้เขาจะมาเปลี่ยนชุดให้ย่าแฟงวันหนึ่งก็หลายชุดเลยทุกวันนี้เลยเลยไม่ให้แต่ง
อืม อืม อืม
รูปปกติตั้งแต่ดั้งเดิม
เมื่อเรามาที่ปุ๊บเราก็ต้องมาสุดท้ายถ้าเกิดคนอยากจะมาขอเรื่องความรักเรื่องอุปถัมภ์การงานก็ต้องมาย่าแฟงย่าแฟงอยู่ตรงไหนคะ
อันนี้ก็มีรูปหล่อย่าแฟงด้วยนะนี่
นี่อยู่ตรงข้ามเรานี่เองนะคะ
นี่ รูปหล่อก่อนเนี่ยย่ามีความเมตตานะนี่เขาเรียกว่าเมตตาธรรมค้ำจุนโลกนะนี่นี่
อ่ะ ค่ะงั้นหนูหนูขอเลยนะหลวงพ่อเนาะหลวงหลวงหลวงพ่อกุศลนะคะ
น่า น่าเจริญพรเลยไม่ได้บน
แค่มาขอมาขอพรเฉยๆนะพระครูเนาะ
ใช่ใช่ขอพรขอพรเนี่ยเราไม่ได้บนเราไม่ให้บน
เราไม่ได้บนเนาะ แล้วก็มีรูปย่าแฟงอยู่นะคะอ๋อคนที่มาก็จะมา
เนี่ย ใช่
ถวายพระแม่ก็ถวาย
อันนี้มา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 ไหว้ขอบคุณย่าแฟงสำเร็จแล้วก็ขอมาขอบคุณย่าแฟงนี่เขา
ก็มีรูปถ่ายนะคะ
ใช่ นี่มีรูปถ่ายต่างๆเขาตั้งใจทำให้ย่าแฟงเนี่ยตอนนี้รูปถ่ายจะเป็นอย่างนี้นี่นะ
อืม
ที่ว่าหญิงงามเมืองที่
เออ ก็มาร่วมได้เลยมากราบเลยซึ่งย่าแฟงเนี่ยนะคะอยู่ที่ตรงนี้จะมีรูปเหมือนด้วยอยู่ที่หน้าพระวิหารอยู่ในพระวิหาร
อยู่ในวิหาร
นะตรงข้ามกับหลวงพ่อทองดำแต่จริงๆมีศาลาย่าแพงด้วย
ใช่
อยู่ที่ไหนฮะ
ศาลย่าแฟงอยู่เดี๋ยว ไปหลังโบสถ์กัน
พระครูปลัดนำไปค่ะค่ะ
อ่าเจริญพร
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลนวเวช
เนี่ย
ตอนนี้ค่ะพระครูปลัดนะคะ ก็พากล้องไปที่หลังพระอุโบสถนะคะ
โสด <laughs>
เพื่อไปกราบทางศาลย่าแฟงนะคะ ซึ่งคนจะนิยมมาขอเรื่องเกี่ยวกับความรักคู่เอ่อคู่ครองที่ดี
หน้าที่
อุปถัมภ์เรื่องหน้าที่การงาน
สุขภาพ
สุขภาพนะคะ
มา
ซึ่งนี่ก็มาอยู่ตรงด้านนี้กันเลยนะคะ
การค้าการขายด้วยนะ
ค้าขายด้วยค่ะ
เพราะว่าย่าย่านี่ใจดีย่ามีเมตตาเนี่ยเขาเรียกว่า
อืม ค่ะ
เมตตาธรรมค้ำจุนโลกนะเออ
อ๋อค่ะวัดคณิกาผลนี่สร้างเมื่อปีอะไรฮะพระครูปลัด
สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก
โอ้โห
ตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย
อู้หลายร้อยปีแล้วนะคะ
ร้อยร้อยกว่าปีร้อยร้อยเก้าสิบเท่าไหร่
ร้อยกว่าปีแล้วนะโอ้
ร้อยเก้าสิบเอ็ดนะประมาณนี้เนี่ยนี่นี่คุณย่าแฟงจ้าเจริญพรนะ
อ๋อนี่เหรอคะ อ๋อตรงนี้เองคือศาลย่าแฟงนะคะซึ่งอยู่ตรงเองอยู่ตรงนี้เองค่ะอันนี้คือศาลแรกดั้งเดิมเลยใช่ไหมคะ
อืม จ้าเจริญพร
ที่อยู่ตรงนี้เลยคือศาลย่าแฟง
จ้า
แล้วรูปปั้นนี้คือทางวัดสร้างเหรอคะ
ลูกหลานนะลูกหลานย่าแฟงสร้างสร้างไว้ให้
โอ้
จะมีเหมือนกันอยู่สามวัดวัดโปโลหิตเคยได้ยินหรือเปล่า
เคยได้ยินค่ะ
นั่นน่ะคือต้นตระกูลคุณย่าแฟงคุณย่าแฟงตระกูลโปโลหิตสร้างวัดโปโลหิตสองสามหกเจ็ด
อืม อืม อืม
ฝั่งธนคุณย่าแฟงเลยมาสร้างวัดคณิกาผลขึ้นสองสามเจ็ดหก
อืม ค่ะ
สร้างทีแรกชื่อว่าอะไรรู้ป่ะ
วัดอะไรคะ
วัดใหม่ยายแฟงเออ
อ๋อ วัดใหม่คือวัดที่ท่านสร้างใหม่
ใช่ที่สร้างมาใหม่
วัดใหม่ยายแฟงอ๋อ
ใช่เพราะว่ามันมีวัดเปาโลหิตอยู่แล้วท่านก็เลยมาสร้างที่วัดคณิกาผล
เออ ชื่อวัดใหม่ยายแฟงแล้วถึงมาเปลี่ยนชื่อเป็นวัดคณิกาผลนะ
แฟง ก็ได้รับพระราชทานในรัชกาลที่สี่ท่านก็เปลี่ยนให้วัดคณิกาผลก็คือผลจากหญิงคณิกาหรือว่าหญิงงามเมืองนั่นเอง
อ๋อ โอ้ ก็อยู่ถึงปัจจุบันเลย
ใช่
นะคะ ใครก็ตามที่อยากจะมาขอพรย่าแฟงที่ศาลอย่างนี้นะคะ ต้องมาตอนช่วงไหนบ้างคะ พระครูปลัดคะ
อยู่ที่เราสะดวกนะ
อ่า
อ่าเรามาตอนเช้าก็ได้ก่อนไปทำงานก็ได้หรือว่าตอนเย็นก็ได้
เออ แล้วพระครูปลัดไงเขาบอกเขามีความเชื่อว่าจะมาขอพรย่าแฟงเนี่ยควรจะมายิ่งพระอาทิตย์ตกดินยิ่งดึกยิ่งดีจริง
อันนั้นคือความเชื่อของคนเรานะ
แล้วพระครูคิดว่าไงฮะ
ก็เห็นแต่บางทีเขามาขอพรตอนเช้าก็ได้นะขอพรย่า
อ๋อ
ไอ้ที่มาตอนเย็นก็คืออากาศมันดีอากาศเย็น
อ๋อ
<laughs> เจริญพร
ก็คือพูดง่ายๆว่าผู้คนมักจะมาขอพรนะคะ
ใช่
ที่ศาลย่าแฟงเนี่ย
อ่า
ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานใช่ไหมคะ
ใช่
การเงิน
อืม
ถึงรวมถึงการค้าขายด้วย
คือคือเอาเราอาศัยหลักเมตตานะก็คือถ้าเรามาขอพรย่าแล้วเรามีความสำเร็จแล้วก็คือแบ่งปันให้คนอื่น
เออ อ๋อ
เราใช้หลักเมตตา
ค่ะ
หลักเมตตาธรรม
ก็คือแบ่งปันคนอื่นด้วยที่นั่นด้วย
ใช่ใช่ใช่
นะขอให้มีโชคลาภและและเรื่องความรักก็ตามใครก็ตามที่อยากจะตามหารักแท้
ใช่ นะ ใช่
อยากจะมีความรักที่มั่นคงต้องมาที่นี่เลยพูดกัน
แต่ว่าเห็นแต่ก่อนคนคนส่วนมากเขาจะเข้าใจว่าอันดับแรกก็คือโยมที่ทำงานกลางคืนใช่ไหมที่เขามากันอ่ะเพราะว่าคุณย่าแฟงก็ทำงานเกี่ยวกับกลางคืนคนครั้งแรกที่มาไหว้ย่าแฟงก็คือคนที่ทำงานเกี่ยวกับ
อืม เออ เออ ค่ะ อืม
อาชีพกลางคืนแต่ว่าทุกวันนี้มาทุกอาชีพ
มาหมด
มาหมดเพราะว่าคุณย่าคุณย่าใจดีอ่าให้หมด
ไม่ต้องเน้นไหนใจดีให้หมด เขาบอกว่า คุณย่าเนี่ยนับถือในพุทธศาสนามากเลย
ใช่
ก่อนจะมาศาลย่าแฟงเนี่ยควรจะต้องไหว้หลวงพ่อทองคำในพระอุโบสถก่อนไปไหว้หลวงพ่อทองดำทองดำ
ใช่ อ่าจ้า
ในพระในพระวิหาร
เนี่ย
แล้วก็ค่อยมาไหว้ขอพรที่นี่
จ้า
แล้วก็ถวายบุญกุศลให้คุณย่าคุณย่าก็จะให้พรแบบรวดเร็วทันใจใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เพราะว่าย่าใจดี
ได้งั้นเดี๋ยวนุก
เพราะว่าท่านมีเมตตา
งั้นหนูขอเลยนะเอาของถวายเลย ซึ่งชุดถวายนี่นะคะจะเป็นชุดอย่างนี้
อ่าจ้า อ่า ชุดอย่างนี้ก็คือใช่มีให้บูชา
ซึ่งทางวัดมีให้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 จำหน่ายให้บูชา
เออ
ก็จะมีน้ำอบนะคะน้ำแดงเอ่อพวงมาลัยดาวเรืองมีมีสร้อยมุก
อ่าน้ำแดงดาวเรือง มีสร้อยมุก
มีหมากพ
มาพูเราต้องแกะเลยนะพวกที่แกะทุกอย่างอ่าแกะทุกอย่าง
ู อ่าต้องแกะเหรอคะ แล้วต้องจุดธูปทั้งหมดเลย
จุดธูปตรงนี้เนี่ยที่จุดธูปตะเกียงอ่ะจุดธูป
ค่ะ อ่าจุดธูปอ่ะจุดธูป เปิดฝาน้ำ
หมากพลูต้องแกะด้วย
แกะมาแล้วกันแล้วก็เกิดเปิดน้ำอบนะคะ
จ้ามาครั้งแรกขอพรเรื่องเดียวนะ
พระครูขาเราควรจะขอเรื่องเงินเรื่องทองหรือความรักก่อนดีคะพระครู
นะขอให้เรื่องเรื่องเดียว
เรื่องเดียวเหรอคะ
อ่ามาครั้งแรก
อ่ะครั้งแรกงั้นเอาเรื่อง
ทำความความรู้จักคุณย่าก่อน
เอาเรื่องเงินก่อนแล้วกันค่ะ
อยากให้ขอเรื่องสุขภาพนะคนเราสุขภาพดี
แต่เนี่ยก้องอยากอ๋อมีโคมไฟเยอะแล้วเนาะ
ใช่
ที่มาไหว้นะคะ เรียบร้อยค่ะ
น่าเจริญพร
หลังจากนั้นนะคะเราก็มีความสุขใจสุขใจเราก็อาจจะไปทำบุญทำทานนะคะ
อ่าก็เรียกว่าเป็นการแบ่งปันน้ำใจให้แก่กันและกันก็คือย่าแฟงนี่ถ้าเรามามาขอพรย่าแฟงสำเร็จแล้วเราก็มาไหว้ขอบคุณย่าแฟง
ครับ อืม ครับ
นะที่บางคนก็มีชุดไทยมีเครื่องสำอางนะนี่เขามาไหว้ขอบคุณ
ค่ะ มีค่ะมาครบเลย
ทางวัดก็นำไปบริจาคให้แก่โรงเรียนก็คือ
ก็ถือว่าบุญต่อบุญบุญต่อบุญ
หลัก ใช่ หลักคุณย่าแฟงจำง่ายๆก็คือท่านมีเมตตา
อ่า อ่า
เรามาเพื่อแบ่งปันซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ได้แล้วเราก็ไปแบ่งปันให้กันและกันการไม่เบียดเบียนกันด้วยอ่าอ่า
ค่ะ ได้ค่ะ กราบขอบคุณนะคะย่าแฟงหนูขอรู้แล้วนะคะพระยาย่าแฟงค่ะกราบขอบพระคุณนะคะนมัสการขอบพระคุณนะคะพระครูปรัชประยูรนะคะสัมมจิตโตนะคะวันนี้โอ้โหท่านเมตตามากนำกล้องชมทั้งวัดกนิกาผลเลยนะคะใครก็ตามที่อยากมาก็มาไหว้เหมือนกล้องได้เลยนะคะที่วัดกนิกาผลนะคะอยู่ตรงไหนฮะตรงพระพลาชัย
อ่า อ่าเจริญพรนะ ใช่ตรงข้ามสน.พระพาชัย
สอนอพระพลาชัยนะคะมาได้เลย
ก็ลงมาจาก เอ็ม อาร์ ทีทุกวันนี้
ได้ค่ะ แล้วถ้าเกิดอยากทำบุญเพิ่มก็เติมข้างนี้ก็ปเต็กตึง
น่าได้
ไปซื้อโลงศพ
ที่มูลที่ปริทึงก็มี
ปเต็กตึง แล้วก็หรือไปตรงข้ามก็จะมีค่ะด้านบนสอนอก็จะมีพระอีกองค์หนึ่งคือมาโซนเนี้ยได้สามองค์เลยแหละครบหมดเลยทำบุญทุกอย่างครบหมดเลย
ได้ เออ เออ อ่าเจริญ อ่า
นะคะอ่ะขอบกราบขอบคุณค่ะก็ขออนุญาตนะคะพอดีจะไปกินอะไรนิดนึงหิวแถวนี้อาหารอร่อยเยอะนะคะขอบคุณค่ะนมัสการค่ะ
อ่าเจริญพรนะ อ่าเจริญพร อ่าเจริญพร
ตอนนี้นะคะเดี๋ยวพอเราไหว้พระเสร็จนะคะไหว้ที่วัดกนิผลเสร็จแล้วมาไหว้ย่าแฟงขอพรเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ค่ะหิวแล้วใช่ไหมคะเช้าๆแบบนี้นะคะก้องพาไปกินที่ค่ะข้าวต้มค่ะเป็นข้าวต้มกระดูกหมูเขาบอกเป็นนะร้านอร่อยในตำนานเลยกว่าเจ็ดสิบปีอยากรู้ใช่ไหมคะว่าร้านไหนไปเลยค่ะเราไปเดินดูกันเลยค่ะข้างๆนี่เองค่ะ น้ำผลไม้ดีโด ค่ะจากวัดคณิกาผลนะคะเราเดินมานะคะเดินอีกสักพักหนึ่งค่ะออกจากวัดแล้วก็เดินทางขวามือนะคะคุณผู้ชมก็จะเจอตรงหัวมุมตรงนี้นะคะเดี๋ยวพาไปดูค่ะเขาบอกเป็นร้านขายหมูปิ้งนะคะซึ่งเรียกว่าสั่งกันเป็นร้อยๆไม้เลยนะคะตรงนี้เลยนะคะเป็นร้านหมูปิ้งที่เราบอกอร่อยมากๆเลยนี่ค่ะร้านหมูปิ้งร้านนี้นะคะที่คนเนี่ยต่อแถวกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะนี่ค่ะนี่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  ตอนนี้ไม่มีให้กินแล้วค่ะหมดแล้วค่ะมีไหมคะรอคิวก่อนนะคะนี่เห็นไหมคะบอกว่าจะกินไม่ได้ต้องรอคิวตอนนี้มีคนจองกี่คิวครับพี่ประมาณกี่คิวแล้ว
ได้ประมาณบ่ายสามค่ะ
โอ้ต้องบ่ายสามด้วยเหรอคะพี่ตามบัตรคิวเลยค่ะนี่ค่ะร้านนี้นะคะอยู่ตรงหัวมุมตรงนี้นะคะแวะมาได้เลยนะคะคนคนขายเขาอาจจะใส่ดีค่ะนี่ค่ะแล้วเราไปกินข้าวต้มกันต่อนะคะอยู่ตรงข้ามนะคะ ร้านข้าวต้มกระดูกหมูกว่าเจ็ดสิบปีนะคะเป็นร้านในตำนานบอกก่อนนะคะร้านนี้นะคะทั้งเก่าทั้งเก่านะคะว่ากระดูกหมูร้านนี้เขานะนุ่มเปื่อยละลายในปากเลยน้ำซุปเนี่ยหวานจากน้ำต้มกระดูกถ้าซดน้ำร้อนจะคล่องคอมากกลมกล่อมเป็นที่สุดค่ะแต่สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะคะงั้นเราก็ไปลองกินเลยดีกว่าค่ะไปค่ะ ตอนนี้นะคะมาเจอเจ้าของร้านกับพี่เมธสวัสดีพี่เมธค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เมธนี่เป็นรุ่นที่เท่าไหร่ฮะ
สองครับ
รุ่นที่สองนะบอกว่าร้านเนี้ยเปิดมาเกือบมาเกือบนะเจ็ดสิบปีเป็นยังไงบ้างคะเริ่มแรกที่ไหนพี่เมธ
ครับ เริ่มแรกอยู่ตรงข้ามตลาดเหล่งบวยเอียะตรงข้ามกับตลาดเหล่งบวยเอียะเลยอ่ะ
อื
อยู่ตรงข้ามกันเมื่อก่อนเป็นหุ้นส่วนตอนหลังก็
ม
มีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน
อ๋อ
ก็เลยแยกมาเปิดคนเดียวเปิดตรงแยกหมอมี
แยกหมอมีแล้วก็ตรงนั้นก็เริ่มโด่งดังจากแยกหมอมีเลย
ใช่ ใช่ฮะอยู่แยกหมอมี
ตรงนี้อยู่จุดตรงไหนคะพี่เมธ
ตรงนี้เรียกว่าพลับพลาชัยอะครับ
พระประชัยวิธีการนะถ้าเกิดคุณจะง่ายๆเลยคุณจอดรถที่วัดกนิกาผลแล้วคุณก็เดินนะข้ามฝั่งมาทางสอนอจะลัดเลาะทางซ้ายมาวนทางซ้ายเรื่อยๆจะเจอผ่านร้านขายทำพวกกี่จูเอียะ
อ่าฮะ
เรื่อยๆจะเจอเลยป้ายสีแดงข้างหน้าเด่นเลยจุดเด่นของร้านข้าวต้มนี่คืออะไรพี่เมธ
เราจะใช้ข้าวต้มจากข้าวสารขึ้นมาแล้วก็เคี่ยวกระดูกหมูให้มันได้ที่อะครับ ครับ
อืมไม่ใช่ใช้ข้าวสวยใช่ไหม
ไม่ใช่ฮะ
ใช้ข้าวสารต้มจากข้าวสารเลย
ต้มจากข้าวสารขึ้นมาครับ
โอ้งั้นมันก็ต้องต้มนานมากต้องเคี่ยวนานมากนะ
ก็ประมาณครึ่งชั่วโมง
กว่าจะได้แล้วน้ำซุปนี่แหละเขาบอกน้ำซุปมันเลิศมากเลย
เป็นน้ำสต๊อกฮะที่เตรียมขึ้นต่างหากก็จะมีพวก
มาจากซุปกระดูกหมู
พวกเล้ง
อ๋อ
เอียเล้งเรียกเอียเล้ง
เขาบอกมันคล่องคอสดแล้วมันดื่มอร่อยมากๆเลยเหรอพี่
มันก็เชงเชงดีอะครับ
จริงๆ
ร้อนๆเชงเชง
เขาบอกกระดูกหมูเนี่ยมันเปื่อยยุ่ยนุ่นเลยเหรอ
ก็ไม่ถึงขนาดยุ่ยฮะยุ่ยไม่อร่อยแล้ว
ต้องมีมีความกรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับ
ต้องอ่าต้องพอดีพอดีถ้ายุ่ยมันจะไม่หวาน
ต้มกี่ชั่วโมงอ๋อหรือยุ่ยไม่หวานเหรอ
ไม่หวานไม่หวาน
ต้มกรุบกรับกรุบกรับ
อ่า
แล้วมันต้มกี่ชั่วโมง
ต้มจากน้ำเดือดๆเนี่ยเอาหมูเนี่ยใส่ลงไป
โอ้
ประมาณสักสิบห้านาทีอ่าพอน้ำเดือดแล้วก็ช้อนฟองทิ้งแล้วก็เตรียมข้าวสารขึ้นมาแล้วก็ล้างล้างล้างแล้วก็ใส่ลงไป
จะไม่ได้แยกต้มต้มพร้อมกัน
ต้มรวมกันฮะต้มด้วยกัน
อ๋อมันถึงจะอร่อยใช่ไหม
ใช่จะได้เข้าเนื้อ
อ๋อไม่เข้าเนื้อนี่นะคือเคล็ดลับนะคะในเมื่อมาแล้วมากินกันดีกว่าค่ะมาเลยค่ะยกมาเลยค่ะมาถึงนี้นะคะอันนี้เลยเป็นปลาท่องโก
ใช่ ได้ครับ
อร่อยยังไง
บางคนเขาจะกินก็คือฉีก
อ่า
ใส่กับน้ำข้าวต้ม
อ๋อเหรือเหมือนโจ๊กอะสิ
อ่าคล้ายๆกันครับแต่ว่า
บางคนเหมือนโจ๊กอะสิแต่บางคนก็ไม่ชอบแบบนี้ก็แบบปกติได้
อันนี้มันจะมีน้ำเข้าไปในตัวปลาท่องโก
อ
มันจะซึมซับืได้ดีกว่าโจ๊กเพราะโจ๊กจะแห้งๆ
ม อ่ะมาต่อ
อันนี้จะมีน้ำแกงหอมๆเหมือนกันนะครับก็เป็นเป็นเกาเหลาเป็นข้าวต้มใส่ไข่แล้วก็เป็นข้าวต้มธรรมดาพิเศษพวกนี้ครับ
มาเยอะอย่างเงี้ยนี่เหมือนกันไหมพี่ อ๋อ ชอบก็กินยังไงก็ได้ชอบใส่ลงไปในข้าวต้มก็ได้หรือกินเปล่าๆก็ได้แล้วแต่เรา
ใช่ แล้วแต่เลยครับ
เดี๋ยวลองกินดูก่อนเลยไหม
บางคนเขาก็กัดปลาท่องโกคำหนึ่งแล้วก็กินข้าวต้มคำหนึ่งบางคนก็ฉีกใส่ชามไปเลย
อ้าวต่อไปข้าวต้มกระดูกหมูกระดูกหมูชิ้นเล็กๆไม่ใหญ่มาก
เอาดีคำอะครับ
อืมนี่เกาเหลาแล้วก็อันนี้เป็นข้าวต้มกระดูกหมูเหมือนกัน
ใส่ไข่ด้วย
แต่ใส่ไข่อีกอารมณ์หนึ่งเห็นไหมคะมีไข่แดงด้วยถามพี่เมธหน่อยพี่เมธอันนี้กี่บาท
ครับ อ่าถ้าเป็นธรรมดาห้าสิบบาทแล้วก็พิเศษอันนี้หกสิบครับครับผม
อันนี้อันนี้ห้าสิบบาทเหรอ กำไรเหรอ
ก็พอได้อยู่ฮะ
ทำเอาเพื่อความสุขเพื่อทำหาเพื่อน
<laughs> พออยู่ได้พออยู่ได้
โอ้โหน้ำมันเค็มๆกินอร่อยมากๆเลย
อืมแล้วใส่พริกไทยจะหอมขึ้น
ลองชิมเลยนะครับพี่เมธค่ะ
ครับตามสบายเลยครับ
อืมใส่เป๊ะหอมเลยอ่ะ
หอมครับ
ดีมาก อย่างนี้กี่บาทพี่เมธ
อันนี้พิเศษใส่ไข่เจ็ดสิบครับ
อืมอันนี้
เกาเหลาก็เป็นมีหกสิบกับเจ็ดสิบ
ถูกมากร้านเปิดกี่โมงกี่โมง
เปิดตอนเช้าแปดโมงครึ่งถึงสามทุ่มช่วงนี้ช่วงนี้ขายทุกวันไม่มีวันหยุด
ต้องโทรมาจองใหม่ ตรงนี้ก็เปิดร้านใหม่มุมใหม่นี่มึงมาอืม
ใช่ครับประมาณปีแล้วครับได้ปีหนึ่งแล้วอร่อยครับ
อืมอร่อยเนาะเออคือข้าวไม่เละไปอ่ะแต่พอดีพอดี
<laughs> พอดีพอดี
สอบถาม location ได้เบอร์อะไรครับพี่เม้งเบอร์ค่ะ
อ่าศูนย์แปดสี่หนึ่งสองสี่แปดเจ็ดแปดเจ็ด
เออ
อยู่ใกล้รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที วัดมังกรนี่แหละครับเดินมาประมาณสองร้อยเมตรถึงแล้ว
ดีมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแวะมากันได้เลยนะคะบอกก่อนเลยว่าชื่อร้านเต็มชื่อร้านว่า
ข้าวต้มกระดูกหมูแยกหมอมีสาขาพลับพลาชัยครับ
เออ นี่นะครับถ้าชอบแบบนี้กินข้าวต้มกระดูกหมูนี่มันแบบเลิศเลิศมากๆเลยก้องขอบอกนะครับว่า เทปนี้ก้อง Record ค่ะ แวะมาได้เลยนะคะข้าวต้มกระดูกหมูนะคะแยกหมอมีสาขาพลับพลาชัยเปิดทุกวันแปดโมงครึ่งถึง
ครับ สามทุ่มครับ
สามทุ่มได้เลยนะคะขอบคุณพี่เมฆมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณเช่นกัน
วันนี้นะคะก้องได้พาทุกคนมาตามรอยตำนานโสเภณีสร้างวัดกันที่วัดคณิกาผล ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจในกรุงเทพมาที่นี่สามารถขอพรได้ทุกเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องความรักเนื้อคู่หาโอกาสมาตามก้องกันนะคะเพราะนอกจากได้มาขอพรแล้ว ยังได้ทำบุญเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนา และตรงกับเจตนาของการสร้างวัดของยายแฟงด้วยนะคะ อาทิตย์หน้าก้องจะพาไปเจอนี่ที่ไหนต้องติดตามกันนะคะ ตามก้องไปเจอนี่ทุกวันเสาร์เจ็ดโมงตรง ดูทีวีกดสามสิบสามดูมือถือกดสาม plus ค่ะ